สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนี่ครับผมในคลิปนี้นะฮะเราจะมาตามติดนะครับผมชีวิต OG แล้วก็ OG กันนะครับผมท่านผู้ชมบางคนนะครับผมอาจจะสงสัยนะฮะว่า OG กับ OG มันต่างกันตรงไหนนะฮะ OG ก็คือนะครับผมเป็นทีมเก่านะครับผมที่ถูกสร้างขึ้นมานะฮะโดยท่านโนเทลนะครับผมแล้วผู้เล่นเก่าเนี่ยก็ไปพักนะครับผมแล้วก็เอาผู้เล่นใหม่มาอยู่ OG นะครับผมส่วนผู้เล่นเก่านะครับผมก็ไปสร้างทีม OG นะครับผมผู้เล่นเก่าไปสร้างทีมใหม่ส่วนให้ผู้เล่นใหม่นะครับผมไปเล่นให้กับทีมเก่านั่นเองนะครับผมโอเคน่าจะเข้าใจกันประมาณนี้นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับผมก็มีทีมทั้ง OG แล้วก็ OG นะครับผมได้ถูกเชิญนะฮะให้เข้ามาเล่นนะครับผมในรายการที่มีชื่อว่า Pinnacle Malta White ในโซนของยุโรปนะครับผมร่วมมือกับ CIS นะครับผมมีทีมทั้งหมดนะครับผม 40 ทีมนะฮะแล้วก็ทุกรอบนะครับผมจะเป็นการแข่งขันนะฮะแบบ Play-off แต่ที่มัน Exclusive กว่านั้นนะครับผมทาง OG นะครับผมกับ OG นะฮะได้เข้ามารอนะครับผมในรอบที่ 3 ของการแข่งขันนะฮะแล้วผมว่าผู้จัดเนี่ยมึงต้องมีอาการโรคจิตนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าเอา OG นะครับผมกับ OG เนี่ยมาอยู่ในสายเดียวกันนะครับผมซึ่งถ้า OG กับ OG เนี่ยไอ้ที่กูงงแล้วนะครับ OG กับ OG นะครับผม เพราะผมจะเรียกว่า OG 1 กับ OG 2 แล้วกันนะฮะ OG 1 เนี่ยเป็น OG ที่มีท็อปสันเซฟอะไรพวกนี้นะฮะส่วน OG 2 ก็เป็น OG เด็กแล้วกันนะครับผมเรามาดูการแข่งขันกันก่อนนะครับ OG 1 เนี่ยสามารถเอาชนะนะครับผม Cyber Cat มาได้นะฮะ2-1 เกมนะครับผมแบบพลิกกลับมาชนะนะฮะก็แข่งไปเมื่อวานนะครับผมเมื่อวานตอนประมาณ 6 โมงเย็นนะครับผมส่วน OG 2 นะครับผมเอาชนะ Money Maker ไปได้ 2-1 เช่นกันนะฮะโดยเหมือนกันตรงที่โดนออกนำไปก่อนด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับผมแล้วในรอบ quarter final นะครับผม OG 1 นะครับผมเจอกับ Hellraiser นะครับผมเป็นทีมเต็งนะฮะจากโซน Eastern Europe นะครับผมหรือว่าโซน CIS นะฮะโอ้โหคือทีมเต็งจากรัสเซียเลยนะพูดอย่างนั้นก็ได้ แล้วหรือว่าโชคชะตาฟ้าลิขิตหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะฮะทำให้ OG 2 นะครับผมก็เจอทีมจากรัสเซียเหมือนกันนะฮะซึ่งเป็น Virtus Pro นะก็เป็นอีกหนึ่งทีมนะครับในโซน CIS นะครับผมหรือว่าแถบรัสเซียยูเครนอะไรพวกนี้นะฮะก็ถ้าทั้ง2ทีมเนี่ยสามารถเอาชนะได้นะผมในคืนนี้ก็จะเข้าไปเจอกันเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างจะน่าติดตามเลยนะแต่ทั้ง2ทีมเนี่ยต้องชนะทีมจากรัสเซียนี้ให้ได้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็อีกหนึ่งรายการแข่งขันนะครับผมก็เป็นการแข่งขัน DPC นะฮะในโซน Western Europe นะครับ Division 2 นะครับผมของ OG1 นะครับก็เป็น OG นะฮะเอาชนะไปได้นะครับผมสบายๆ2-0 เกมนะครับผมและที่เหลือนะฮะเราก็ต้องมารอดูนะครับผมในค่ำคืนนี้นะฮะว่า OG ทั้ง2เวอร์ชันเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe Channel Ball JanTaKong เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ